JOBMANJU Channel เฮ้ย Channel
คำเตือนในคลิปนี้อาจจะมีคำไม่สุภาพหรือหยาบคาย เด็กน้อยอายุต่ำสิบแปดขอให้ผู้ปกครองแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางครับผม จะไปซื้อ <laughs> เดี๋ยวนะรถรถเยอะ <laughs> จะไปซื้อกีตาร์นะครับผม ซึ่งกีตาร์เนี่ยเราจะมาก๊อปปี้เป็นพี่เสกโลโซนะครับ กีตาร์ก็ต้องจะออกสีครีมครีมนิดนึงนะครับ เป็น เฟนเดอร์ แล้วก็มีรูปดาวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย เราลองหาด้วยแล้วครับ ในเขตพื้นที่เมืองของเรานะครับ คือเราอยู่ที่โคราชนะครับ ที่พี่ไม้นะครับ ที่อำเภอนี้ผมดูแล้วมีร้านมือสองอยู่ร้านหนึ่งนี่เรา search หาแล้วมันมีแต่ ราคาสามพันสองสามพันอ่ะสองสามพันนี่ก็แบบมันยังไม่ดูไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่อ่ะมันคือแบบ มันทรงคนละแนวกันนะทรงนี้ได้เลยแต่ว่าราคา ไอ้สีมันเป็นสีสีดำนะครับเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามา มาปรับกันให้มันกลายเป็น กีตาร์ไฟฟ้าพี่เสกโลโซ <laughs> โอเคนะเพื่อนไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับ นี่เราก็มาแล้ว ฮัลโหล โอ้ของเยอะเลยนะครับ เยอะอยู่ เรามาดูกีตาร์กันเพื่อนๆนี่ไง นี่เยอะ โอเค นี่คน โอเคพร้อมแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ถามมาดูแล้วก็เดี๋ยวเรามาซื้อกันนะครับ นี่ ได้มาแล้วอ่ะ ตอนนี้ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะทำการ ทำให้มันเป็นตัวนี้ เดี๋ยวก่อน โอเค นะ อ่ะโอเคนะ รอดไหม อ่ะ <laughs> ครับนี่ <laughs> เราก็ไปทำการซื้อ กีตาร์เอามาด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเล่นได้นะครับมันยังไม่พังนะพันสองเนี่ยแล้วก็โอ้โหรถเราอาจจะรกนิดนึงแจ็คนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาหัวแจ็คเสียบต่อแล้วก็สาย โอ้โหเนี่ยสายดำนะฮะสายใหญ่เลยเขาบอกว่าสบายสบายอ่ะสีดำเน้นดำๆแล้วพี่เสกแล้วก็นี่เพื่อนๆกระดาษทรายเบอร์อะไรเนี่ยละเอียดสุด ละเอียดสุดของจระเข้อ่ะ สีเคลือบแลกเกอร์แล้วก็ สีที่เราต้องการนะเพื่อนๆนะ โอเคปะไปดูกันครับ มันจะใกล้เคียงแค่ไหนต้องเอาใกล้เคียงสุดครับเพราะว่าเราเอาเป็นมุกๆไปเล่นเป็นก๊อปปี้พิเศษนะครับแต่ว่าเขาบอกมันเล่นได้จริงก็เผื่อเราไว้จับคอร์ดเล่นก้องก้องแก๊งแก๊งได้ <laughs> โอเคปะเดี๋ยวเจอกัน
และนี่ก็คือ
ตอน
เฟนเดอร์ ของพี่เสกโลโซนะครับ <laughs> มีดาวด้วยมีดาวทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดดวง <laughs> อ่ะวางแล้วก่อนสิบเอ็ดดวง เดี๋ยวเรากระดาษทรายนะครับมาเตรียมขัด ตัวนี้ นี่เราจะขัดเลยแบบไม่ต้องไข <laughs> งานหยาบๆแบบนี้ไหมกว่าครับเรากลัวข้างในมันพังเพื่อน กลัวไขมาแล้วมันแบบอะไรหลุดแล้วมันแบบเราใส่ไม่ได้ เนาะ ดังนั้นเราจะ เราจะปิดติ๊กเกอร์รอบ นะ แล้วก็ตัดขอบตามนะ ก็ขัดตัวนี้ได้เลยเอางั้นดีกว่าแล้วเพื่อนจะได้ยากโอเคมาลุย ตอนนี้ก็ ความเงาของแลกเกอร์นะครับ เราก็ได้ถูออกไปจน เกือบหมดแล้วนี่อีกนิดเดียว ลุย ติดติ๊กเกอร์ อากาศมันร้อนนะเพื่อนแป๊บนึง เมื่อยมากเพื่อน โอ้โหอย่าไหลนะ เอ้ยถ้าจะไหลนะเย็ดโด้เฮ้ย โอ้เพื่อน มันไหลอ่ะแต่ว่า
ซอยยิกยิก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 ซอย
วู้ ไหลมากเลยเพื่อน เราก็จะตั้ง เฟนเดอร์ รุ่นนี้ว่าเอ่อ เฟนเดอร์ รุ่นน้ำเยิ้ม น้ำข้นใช่
ไอ้ยะ สีค่อนข้างใกล้เคียง <laughs> เสียอย่างเดียวแม่งเยิ้ม เพื่อน มันลวกอะความสับเพ่าอะโอ้ แม่งเละตุ้มเป๊ะเลย เราคงต้องไปซื้อสีเพื่อนๆทำไงวะเนี่ยโอ้โหจะใช้พวกนี้ละ เศร้าเลยกู เราเก็บรอยถลอกแล้วครับแต่ว่าก็มันจะเป็นแนวเยือนเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็คือ เฟนเดอร์ แบบ ย้วยเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก็ไม่มีเศษหินเศษดินแล้วโอเค เก็บงาน เดี๋ยวเรารอ ตากแดดให้แห้งก่อน <laughs> โอ้ยช็อตล่วงไม่เห็นเพื่อนๆต้องมี ผิดพลาดกันบ้างเพื่อนๆ <laughs> มันถึงจะสนุก สวยมากเรียบมากมันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ของ JOBMANJU อ่ะโอเคป่ะโอเค เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วกันครับ อุ้ยอะ สะกิดมีร่องสีบ้างนะครับเพื่อนๆอือนะ มันก็ค่อนข้างจะเป็น โลโซอยู่นะเพื่อนๆนะ โอเคนะ อ่ะลุย หลังจากที่เราทำนะฮะสีมานะครับมองไกลๆก็โอเคอยู่นะแต่พอมองใกล้ๆก็ <laughs> มันเป็นหยดน้ำนะครับ คือสีมันไหลนั่นแหละแต่ว่าเราถือว่าเป็น character นะครับเดี๋ยวเราจะไปเอ่อ ไปที่คอนเสิร์ตจริงนะครับคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายแล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อ ให้เร็วที่สุดนะเพื่อนๆนะ ดูแล้วยังอยู่ที่ร้านเดิมยังอยู่ ที่โต๊ะเดิม ยืนนั่งมองใครๆ <laughs> ก็คือเราเล่นกีตาร์ไม่ค่อยเป็นนะครับแค่ตีคอร์ดง่ายๆได้นะครับเพื่อนๆแต่บอกได้เลยว่า <laughs> เฟนเดอร์ รุ่น เฟนเดอร์ เฟนเดอร์ ครับพี่น้อง เฟนเดอร์ คนโคราช เฟนเดอร์ ก็อาจจะมีแบบว่า พวกเสียงพวกอะไรเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางนะครับก็ พันสองครับเอาอะไรมากนะครับสำหรับคอฟฟี่โชว์งานนี้ก็เป็นกลายเป็นเฟนเดอร์พิเศษแล้วแต่แรกเราใส่ดาวนะครับแต่ว่า เนื่องจากมันเป็นไม้ดำมันเป็นไม่ใช่ไม้เหลืองมันก็เลยเราจะรีบไปทำงานด้วยเลยไม่ได้ใส่ดาวนะครับที่ยังต้องมีดาวด้วย <laughs> ดาวที่ที่คอนะโอเคเพื่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับในภาพคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับ
อยากจะมาพัทยา อยากจะกินมาม่าพัดยาใต้ อยากจะกินไปด้วยกันไปไหมเพื่อนเพื่อนที่น่ารักนะครับเพื่อนรุ่นน้องแต่ว่าเราก็อันนี้แต่งงานแล้วนะ พี่ก็แต่งไปแล้วเหมือนกัน
กี่ครั้งครับพี่
สองครั้ง
โอ้โหสุดยอดเลยพี่แต่งกับใครครับ
เมียคนเดิมครับ
โอ้โหไอ
พี่แต่งเอาเคสครับผม เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเมียพี่เอ่อได้วิทยายุทธมาเพิ่มแล้ว <laughs> พี่ก็เลยแต่งอีกรอบเออสวัสดีครับอันนี้ก็เป็นพี่ชายในวงการอีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่ พี่นี่พี่มาโรงแรมห้าดาวเซ็นทราแกน กางเกงอะไรครับพี่เนี่ย
มันมันเป็นสไตล์
อันนี้โรงแรมห้าดาวนะพี่
มันเป็นสไตล์
พี่ร้องเพลงกับผมได้ไหม
ได้ครับพี่
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย บอกเลยครับเพื่อนๆนะครับกินปากไม่ใช่เรื่องตลกสวัสดีครับแล้วเจอกันบนเวทีครับผม
เดี๋ยวปรับปรุงหน่อยนะ
จากกันไปคนรัก ลองคิดลองดูให้ดีสักหน่อย แล้วค่อย ลองทบลองทวนให้ดีในหัวใจ ยังรักฉันไหมคนดีขอเสียงวัยรุ่นหน่อย ซาลา เอ่อเมื่อกี้ขอเสียงวัยรุ่น ไม่มีเลย ขอเสียง คนจะรวยหน่อยเร็ว มา สุดยอด อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสน พี่หม่ำโอ้โหไม่มาช่วยร้องเลยถ่ายแต่รูป ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมันสับสน
ค่าถ่ายรูปหนึ่งร้อยนะครับพี่
เย้ ขอบคุณนะใครปรบมือขอให้เราเป็นรวยโชคดีครับผม
เอาพี่เสกขึ้นไปดีกว่าพี่เสกขึ้นไปดีกว่าพี่